สวัสดีค่ะแหม่มสุภารัตน์ค่ะ วันนี้มาพบกันก็จะมา คุยเกี่ยวกับเรื่องของ 3 ค่าเลือดไตสำคัญที่ผู้ป่วยไตควรทราบนะคะ หลังจากที่มีหลายๆท่านถามแหม่มเข้ามาเลย ว่าเวลาที่คุณหมอบอกว่าไตเสื่อมเนี่ยเราจะดูผลเลือดไตตัวไหนบ้างนะคะ ซึ่งเวลาที่เราไปตรวจเนี่ย ผลเลือดเนี่ยก็คือจะมีค่าเลือดหลายตัวเลยใช่ไหมคะ ซึ่งบางตัวเนี่ยคือเราก็อาจจะรู้อยู่แล้วอย่างเบาหวานอย่างความดันไขมันอย่างเงี้ยค่ะ แล้วค่าไตเนี่ยก็จะดูจากตรงไหนล่ะ เพราะว่าการที่เรารู้เรื่องของค่าเลือดไตเนี่ยเราจะได้มาปรับเรื่องของการควบคุมหรือว่าการทานอาหารให้เหมาะสมกับ ไต ของเราที่อยู่ในระยะนั้นๆนะคะ เพื่อที่ไตของเราเนี่ยจะได้ไม่เสื่อมมากไปกว่าเดิมค่ะ พอเรามี ผลเลือดที่เราตรวจปัจจุบันเปรียบเทียบในการตรวจเลือดครั้งต่อไปว่าการที่เราคุมอาหารมาระยะหนึ่งเนี่ย2 เดือนหรือ 3 เดือนจากที่คุณหมอจะนัด อีกครั้งหนึ่งเนี่ยเราคุมอาหารได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะคะ ถ้าเกิดว่าผลเลือดครั้งต่อไปเนี่ยค่าไตเราดีขึ้นแสดงว่าเรามาถูกทาง แต่ว่าถ้าแย่ลงเนี่ยเราจะได้มาปรับเรื่องของการทานอาหารให้ดีขึ้นมากกว่าเดิมนะคะ เพื่อชะลอไตของเราไม่ให้เสื่อมมากไปกว่าเดิมค่ะ เรามาดูกันค่ะว่า 3 ค่าไตสำคัญที่ควรรู้มีอะไรบ้างนะคะ ตัวที่1นะคะ ตัวครีเอตินินค่ะ ตัวนี้ก็คือมาจาก สมรรถภาพการทำงานของไตของเรา ไตของเราเนี่ยคือปกติ หรือว่าเสื่อมมากน้อยแค่ไหน โดยเฉพาะ ของผู้หญิงนะคะ ก็คือต้องไม่เกิน 1.1 ค่ะ ส่วนของผู้ชายก็คือต้องไม่เกิน 1.2 นะคะ บางคนเนี่ยค่าครีเอตินินเนี่ยขึ้นมากกว่า 1.1 หรือ 1.2 เนี่ยอาจจะไปที่ระดับ 789 อย่างเงี้ยก็มีนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยก็แสดงว่า อันตรายมากๆแล้ว คุณหมออาจจะต้อง ให้เราเนี่ยฟอกไตฉุกเฉิน ซึ่งการฟอกไตฉุกเฉินเนี่ยก็คือ จะเป็นการช่วยชีวิตนะคะ อีกกรณีอื่นๆนะคะ ก็อาจจะทำให้ค่าครีเอตินินสูงได้ เช่น คนที่ทำงานหนัก หรือว่าคนที่ออกกำลังกายหนักมากเกินไปอะค่ะ ก็ทำให้ร่างกายเนี่ยไปสลายกล้ามเนื้อของเรานะคะ ทำให้ไตของเราเนี่ยทำงานหนักมากขึ้น สำหรับคนที่ ทำงานหนักนะคะ ก็ต้อง ดูแลนะคะ ตัวเองไม่ให้ทำงานหนักมากจนเกินไป จากที่เราไตเสื่อมแล้วนะคะ ส่วนคนที่ออกกำลังกายหนักแล้วรู้ว่าตัวเองเนี่ยคือไตเสื่อมแล้วเนี่ยก็ต้องมาปรับเรื่องของการออกกำลังกายให้น้อยลงนะคะ อาจจะไม่ต้องออกหนักเหมือนเช่นเดิม การออกกำลังกายหนักเนี่ยไม่ใช่ว่าจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรงเสมอไปนะคะ ต้องดูด้วยว่าเราป่วยเป็นอะไรหรือเปล่านะคะ อย่างของคนที่เป็นโรคไตเนี่ยคือไตของเราทำงานหนักอะค่ะ ก็ต้องออกกำลังกายให้น้อยลง อาจจะเหลือแค่วันหนึ่งแค่ 30 นาทีอย่างเงี้ยนะคะ จะเป็นการปั่นจักรยานเบาๆนะคะ การเดินช้าหรือว่าการแกว่งแขนเพื่อให้แค่นี้ร่างกายก็มีการขยับแขนขานะคะ อาทิตย์หนึ่งเนี่ยอาจจะออกกำลังกายแค่ 3-4 ครั้งนะคะ ต่อสัปดาห์ก็ได้นะคะ วันหนึ่งก็คือประมาณ 30 นาที 45 นาทีอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ ไตของเราก็จะได้ไม่ทำงานหนักนะคะ ตัวครีเอตินินนะคะ สรุปก็คือยิ่งน้อยยิ่งดีนั่นเองค่ะ ส่วนค่าที่2นะคะ ก็คือค่า eGFR ค่ะ ตัว GFR นะคะ ตัวนี้ก็คือยิ่งมากยิ่งดี ของคนปกติเนี่ยก็คือต้องมากกว่า 90% แต่ว่ามีหลายคนเลยที่ร่างกายแข็งแรงเนี่ยก็จะเกิน 100% อันนี้ก็คือดีมากๆนะคะ มันจะบ่งบอกว่า ประสิทธิภาพการทำงานของไตที่เหลืออยู่ของเราอะค่ะ เหลืออยู่กี่เปอร์เซ็นต์ที่จะมีประสิทธิภาพในการกรองของเสียหรือว่าขับของเสียออกจากไตของเรานะคะ ก็จะมีทั้งหมด 5 ระยะค่ะ ระยะที่ 1 eGFR ก็คือจะมากกว่า 90% นะคะ ระยะที่ 2 ก็คือ GFR อยู่ระหว่าง 60-90% ระยะที่ 3 GFR จะอยู่ที่ 30-60% นะคะ ระยะที่ 4 เนี่ยก็จะอยู่ระหว่าง 15-30% แล้วก็ระยะที่ 5 นะคะ ระยะสุดท้าย ค่าตัว GFR เนี่ยอยู่ต่ำกว่า 15% ค่ะ ซึ่งกรณีต่ำกว่า 15% เนี่ย คุณหมอก็จะดู สุขภาพโดยรวมของเราค่ะ ของผู้หญิงกับของผู้ชายเนี่ยก็คือจะพิจารณาแตกต่างกันนะคะ บางคนเนี่ยคือค่า GFR เหลือ 7-8% เนี่ย บางคนยังไม่ต้องฟอกก็มีนะคะ ซึ่งคุณหมอก็จะดู โดยรวมของสุขภาพค่ะ คุยเรื่องของการวางเส้นนะคะ หรือเตรียมเส้นเพื่อที่จะเตรียมไว้สำหรับคนที่ ค่าไตไม่ดีขึ้นนะคะ ซึ่งก็จะเป็นผลดีกับผู้ป่วยโรคไตค่ะ เพราะว่าการที่เราทำเส้นไว้เนี่ย เวลาที่ฉุกละหุกหรือว่าฉุกเฉินขึ้นมาเนี่ย เรามีทำเส้นไว้แล้วเนี่ย คุณหมอก็สามารถที่จะทำการฟอกไตได้เลย แต่ว่าบางคนเนี่ยที่ไม่ได้ทำไว้เนี่ย แล้วเกิดกรณีฉุกเฉินขึ้นมาเนี่ย การที่จะมาหาเส้นฟอกไต มันก็จะค่อนข้างลำบากนิดนึงค่ะ ซึ่งมันก็จะอันตรายเพราะว่าระยะเวลาเนี่ย อาจจะไม่เพียงพอนะคะ ดังนั้นเนี่ยคือทำตามที่คุณหมอแนะนำไว้จะดีที่สุดนะคะ ส่วนค่าที่ 3 ก็คือตัว BUN ค่ะ ซึ่งค่าตัวนี้นะคะ จะบ่งบอกถึงว่าเรา ทานอาหารประเภทโปรตีนมากเกินไปนะคะ ซึ่งตัวนี้ยิ่งน้อยยิ่งดีค่ะ ค่าปกติก็คือจะอยู่ระหว่าง 10 ถึง 20 นะคะ ถ้าเราทานโปรตีนมากเกินไปเนี่ย BUN ก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ แต่ว่าถ้าเราไม่ทานเลยหรือว่าทานน้อยเกินไปเนี่ย แล้วค่า BUN ต่ำกว่า 10 เนี่ย ก็อาจจะเป็นอันตรายกับร่างกายของเราได้นะคะ ซึ่งทำให้ร่างกายของเราอ่อนเพลีย แล้วก็เกิดอาการของโลหิตจางได้ แต่ว่าถ้าเกิดเกิน 20% เนี่ย แล้วเกินไปมากๆเนี่ย ระดับ 70 80 หรือ 100 กว่า อย่างนี้ค่ะ ซึ่งก็อันตรายมากๆเลยเหมือนกันค่ะ คุณหมอก็อาจจะต้องทำการฟอกไตฉุกเฉินให้เราได้นะคะ อาจจะต้องฟอกฉุกเฉินโดยการเจาะคอ ซึ่งอันนี้ก็คือถ้าคุณหมอบอกว่าต้องฟอกฉุกเฉินเนี่ยก็ต้องฟอกนะคะ เพราะเป็นการช่วยชีวิตของเราค่ะ ดังนั้นเนี่ยเราควรจะทานโปรตีนนะคะ ที่มาจากเนื้อสัตว์หรือว่าโปรตีนจาก อาหารอื่นๆเนี่ยให้เหมาะสมไม่มากเกินไปหรือว่าน้อยเกินไปค่ะ สรุปก็คือ 3 ค่าไตสำคัญที่เราจะต้องรู้หลักๆเลยนะคะสำหรับคนที่เป็นไตเสื่อมก็คือ ตัวที่ 1 ตัวครีเอตินีนนะคะ ตัวนี้ยิ่งน้อยยิ่งดี ตัวที่ 2 นะคะ ตัว GFR ตัวนี้ยิ่งมากยิ่งดี ตัวที่ 3 นะคะ ตัว BUN ตัวนี้ก็คือยิ่งน้อยยิ่งดีนะคะ เปรียบเทียบจากผลเลือดของเราณขณะที่เราไปตรวจนะคะ ค่าเลือดไตเนี่ยเราสามารถที่จะไปตรวจที่คลินิกได้นะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องรอตามที่คุณหมอนัดนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยคุณหมออาจจะนัดห่าง 3 เดือน 4 เดือน 6 เดือนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแต่ว่า แต่ละคนนั้นเนี่ยคือค่าไตระดับไหน แล้วก็มีโรคอื่นแทรกซ้อนด้วยหรือเปล่านะคะ การที่เรา ไปตรวจคลินิกก่อนเดือนหนึ่งไปตรวจหรือว่า 2 เดือนไปตรวจอย่างเงี้ยค่ะ เราจะได้ทราบว่าการที่เราควบคุมอาหารหรือว่าดูแลตัวเองมาเนี่ย เราดูแลมาถูกทางหรือเปล่า แล้วถ้าผลออกมาเนี่ยคืออยู่ในเกณฑ์ที่ทรงๆหรือว่าดีขึ้นแสดงว่าเรามาถูกทางแล้วนะคะ เราก็จะได้ควบคุมดูแลต่อไป แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไปตรวจแล้วค่าไตแย่ลงเนี่ย เราก็อาจจะต้องมาปรับเรื่องการทานอาหารดูแลตัวเองให้มากขึ้นกว่าเดิมนะคะ เพื่อชะลอไตของเราไม่ให้เสื่อมมากไปกว่าเดิมค่ะ อย่าลืมนะคะ ไตของเราเนี่ยดีขึ้นได้ค่ะ อยู่ที่เราดูแลตัวเองและควบคุมอาหารค่ะ แล้วก็อย่าไปวิตกกังวลมากนะคะ เพราะว่าความเครียดเนี่ยก็จะทำให้ไตของเราเสื่อมเหมือนกันนะคะทำจิตใจให้สบายนะคะ แล้วก็ทำตามที่คุณหมอแนะนำหาความรู้เพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับเรื่องโรคไต แล้วก็พยายามหักห้ามใจตัวเอง แล้วก็พยายามอย่าให้เกิดโรคแทรกซ้อนต่างๆนะคะ วันนี้แหม่มก็ฝากเรื่องของค่าไต สำคัญนะคะ ที่ผู้ป่วยโรคไตควรจะทราบไว้เท่านี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยแหม่มก็จะมีเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับเรื่องของโรคไตหรือว่าโรคอื่นๆมาแนะนำเช่นเคยนะคะ ถ้าข้อมูลนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์หรือว่ากดติดตามเป็นกำลังใจให้แหม่มในการที่จะทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ